Get started, and before we even talk about anything that just happened, I just want to clarify one thing.
ก็มา สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วครับผมฮะคุณดูฮะ แอดมินได้มีการอัพคลิป อธิบายเกี่ยวกับ Dragon Token นะผมที่
Anybody who has a dragon fruit before the update is getting the new dragon fruit.
ง่ายๆอ่ะ ที่มีดราม่ากันอยู่ตอน นี้นะครับผมเพราะว่า เออไม่ได้มี การแจ้งว่าจะยึดผล
Alright, what's good everyone? So I'm sure you've seen by now, but the latest Blox Fruits Dragon update is finally here, but with a few rocky starts.
ปีศาจถาวรมังกรไปอะไรพวก นี้นะฮะคุณดูว่าทำให้ แบบว่าดูถล่มทลายอะไรพวกนี้ ซึ่งต รงนี้ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะ
I woke up this morning, I opened the Roblox app and saw Blox Fruits had finally updated.
รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ล่ะครับผมคุณดูฮะก็ ส่วนตัวแรก ผมก็ไปเอาผลมังกรมาแล้วนะคือเป็นผลมังกรแบบว่า
I was so excited to play, but when I joined, my dragon fruit has been converted to an Oaken.
เป็นผลเป็นลูกนะครับผมแล้วก็มันจะให้ เออเหรียญมาไว้เปลี่ยนเออ เนี่ยเหรียญทองคุณดูฮะ
Honestly, I didn't know what was happening. I was confused, but
ไว้แลกเปลี่ยนในวันที่เจ็ดนะครับผมแต่ตรงเนี้ยเราขอข้ามไปเพราะว่าไม่ใช่พอยหลักของเราภายในวันนี้นะเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเหมือนเขาบอกว่าวันเนี้ยจริงๆก็คือสิบหกแหละนะครับผมสุกบ้านเขาสิบเจ็ดบ้านเรานะครับผมจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็นคริสต์มาสนะผมให้ของขวัญนะว่าของขวัญนะครับว่าที่จะมา drop ภายในเอ่อวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหากันละกันนะคุณดูฮะอ่าอาจจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจครับผมคุณดูฮะไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับผมฮะประมาณสักเอ่อตรงนี้ไหมคุณดูฮะตรงนี้นะครับผม
mad confusion, we removed those options and went with the oak
ประมาณเก้าโมงเรา อันนี้เหรียญนี้ก็คือเราเอามา แล้วนะคือเหรียญกับ
and, and these changes can't be made instantly.
ผลนะครับผม
The dev team is working as
อ่ะ ซักตรงนี้ไหม
this video. There's also going to be a free fruit gifting event.
<coughs> นี่ไง
So anyone who joins Blox Fruits on the sixteenth of December, also going to be a free fruit gifting event.
จะมีการ มอบของผลไม้ปีศาจฟรีนะครับผม สำหรับใครที่เออเข้า ร่วมนะครับผมอ่ะ อ่าเป็นอีเวนต์นะ
So anyone who joins Blox Fruits on the sixteenth of December at nine p m Eastern Time will not only have a dragon fruit, but will get a free fruit gifting event.
ครับผมโอเค ในวัน ที่สิบหกนะ ครับผมฮะ December สองพันยี่สิบ สี่ก็คือเก้า โมงของ
So make sure you guys don't miss out.
บ้าน เรานะครับผมก็คือ สิบเจ็ดบ้านเรานะคุณดูฮะอ่ะ
Alright, so that's basically everything you need to know on behalf of the dev team.
ประมาณนั้น
And we're sorry to a great deal of you who had this poor experience when first playing the Legend of Awakened Dragon update.
โอเค ขอโทษที่ ประสบการณ์แย่ๆก็ก็ก็แย่จริงแหละคนด่า
We know this wouldn't have happened if Blox Fruits wasn't forced to rush in the last minute.
กันเยอะจริงนะครับผมก็ดู ฮะเกี่ยวกับเอ่อ อัปเดตรอบ นี้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมก็
Anyway, stay tuned for more news on future updates.
ชิวๆคุณดูฮะ ผมไม่ได้ซีอะไรนะขนาดนั้นครับ ผมก็ดู
Despite all this mess, the devs are still working actively to fix all the bugs that came with the update and continue working on the upcoming updates as well.
เอามานั้นนะผม ก็เดี๋ยวเรารอกันเลย แล้วกันนะครับว่า เขาเราจะ ได้ผลปีศาจอะไรหรือกิจกรรม อีเวนต์เป็นยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็
And keep in mind, do not forget, nine p m Eastern tonight.
เอาจริง เวลามันก็ใกล้แล้วนะครับคุณดูฮะ อ่ะนี่ครับผมเวลาสามทุ่มนะครับผมของบ้านเขาส่วนบ้านเราก็คือเก้าโมงนะครับผมก็ดูแล้วดูเราผมตอนนี้นะครับผมอ่าแปดโมงครึ่งก็ดูฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวเรามารอกันเลยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับผมฮะไปกันเลย
So make
let's go อะไรคุณดูครับผมฮะบอกว่า fruit start event อีกสิบนาทีนะครับผมคุณดูฮะเขาว่าเออผลปีศาจเออกิจกรรมจะสตาร์ทภายในเอออีกห้านาทีนะฮะเมื่อกี้บอกสิบนาทีทันไหมนี่ครับผมขออนุญาตจอยเข้าเซิร์ฟก่อนนะครับผมคุณดูฮะเขาบอกว่าให้แน่ใจว่าคุณอยู่ใน safe zone แล้ว safe zone นี้มันหมายถึงกิจกรรมแบบคริสต์มาสหรือเปล่าคุณดูฮะแบบหนึ่งชั่วโมงไหมเดี๋ยวเราเออลองมาดูแล้วกันนะอันดับแรกก็ขออนุญาตแล้วกันนะไปกันครับผมก็ดูฮะฮืบฮืบฮืบรีบไปเลยต้องไปเกาะคริสต์มาสหรือเปล่าครับผมเอออันนี้ก็ไม่รู้ครับผมเพราะว่าเออยังไม่มันมีแค่บอกคือกิจกรรมไว้นะครับผมตอนนี้ก็ไม่อยากเปลี่ยนผลเพราะว่าเออไม่ spoil แล้วคุณดูตอนนี้ทำคลิปผลแก๊สอยู่นะครับผมก็ดูไม่อยากเปิดประตูเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อถาวรเพราะงั้นแล้วเออเงาละฮะจะมุ่งหน้าไปยังเกาะคริสต์มาสก่อนละกันเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อเบาะแสเดียวที่เราพอจะรู้นะครับผมไม่รู้ว่าใช้เกาะเก่าหรือเปล่าหรือเลยเก่าหรือเปล่านะครับผมฮะแต่ก็ต้องลองไปดูนะครับผมอันดับแรกเบิกเรือเลยเบิกเรือเลยกันนะครับผมฮะไป เนี่ย วันนี้น่าจะลงคลิปไวนะครับผมก็ดูฮะน่าจะลงคลิปไว ไปกันครับผมลุยเลย ลุยเลยครับผมฮะเราจะมุ่งหน้าไปยังเออเกาะคริสต์มาสนะผมเกาะคริสต์มาสทางไหนวะก็ดูฮะผมก็จำไม่ได้มันอยู่เยื้องๆระหว่างเกาะแคนดี้คิดว่าน่าจะเป็นเออเกาะคริสก็น่าจะเป็นแบบเกาะ แถวเออเกาะบิ๊กมัมหรือเปล่าครับผมฮะอ่าทางนั้นนะครับผมทางนั้นมันต่อเกาะทิกิไม่ใช่หรอคุณดูฮะน่าจะเป็นทางงั้นขออนุญาตเลี้ยวก่อนแล้วกันนะครับผมฮะ <coughs> ต้องรีบไปเป็นบอกห้าทีนะครับผมบอกห้าทีต้องรีบไปนะครับผมโอเค let's go นะครับผมและซึ่งเออผมทำการรับเหรียญมาแล้วก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองเนาะก็ถ้าเกิดมาให้แลกผลมังกรได้อีกรอบนึงนะครับผมก็ดูครับผมคิดว่าก็น่าจะมาทำการเออแลกกับ เอฟ ซี นี่แหละครับผมก็ดูเพราะว่าผลมังกรถาวรแล้วก็มีแล้วนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็รอที่เจ็ดว่ามันจะแลกอะไรได้นะครับผมถ้าเกิดเออไปแลกมังกรได้ก็น้องๆก็ไว้รอกันแล้วกันนะครับผมฮะใครจะเอาผลมังกรนะครับผมใครให้ผลมังกรก็คอมเมนต์ไว้กันแล้วกันนะครับผมส่วนตัวแล้วถ้าอ่าง่ายคือต้องเจอพี่ในเกมมาน้องสลับเออทำอะไรก็ค่อยว่าทีละกันตอนนี้ก็ขออนุญาตมุ่งหน้าไปยังเออเกาะแคนดี้เลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะเพราะใครจะตื่นเต้น เอาว่าเขาดูหรือมันเป็นแบบเดิมว่าแบบชั่วโมงหนึ่งก็จะมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมฮะผมไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาดูฮะอาจจะมีของอะไรหรือเปล่าก็น่าสนใจนะครับผมแต่ไม่รู้นะครับผมมาลองดูกันนะฮะมาลองดูกันว่าของขวัญเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมไปกันเลย let's go อ่าใกล้ถึงเลยนะครับผมว้าตื่นเต้นว่ะเอาว่าจะมา standby ที่เกาะก่อนนี้กันละกันนะครับผมเพราะคิดว่าเออน่าจะเป็นเกาะที่เข้าเขากับอีเวนต์คริสต์มาสที่สุดนะครับผมฮะไปกันเลย let's go อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ มาคนแรกนะครับผมฮะหรือว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีคนนะครับก็ดูฮะเกี่ยวหรือเปล่าฮะมาแล้วครับผมฮะ one more time อีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอ่าเอ็มินว่าอย่างนั้นนะครับอีกแค่แป๊บเดียวโอเคโอเครอได้เอาละครับดูเก้าโมงห้าทีบอกแล้วบอกไม่มีบิดนะครับก็ดูไม่บิดแอดมินคือมาตรงเวลาเป๊ะอ่า let's do again เอาอีกรอบหนึ่งคืออะไรอย่าบอกว่าแจกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะ แจกกันเหรอครับแอดมินเดี๋ยวก่อน แจกกันเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีอะไรของขวัญอะไรขึ้นมาเลยอ่าโอเคเขาบอกว่า everyone go to safe zone safe zone นี่หมายถึงตรงนี้หรือเปล่า หรือยังไงวะคุณดูฮะหรือแบบ safe zone ปกติ ไม่ชัวร์นะครับผมอ่ะรอตัวนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับผมก็ดู กลัวว่าไปว่ามาแล้วแบบว่าเราพลาดของขวัญพลาดกิจกรรมนะครับผม เร็วๆเลยครับผมรออยู่ครับตอนเนี้ยรออยู่ครับยังไงครับแอดมินครับยังไงครับผมรออยู่ครับอ่ากิจเกมมิ่งก็อยู่นี่คุณดูฮะน่าจะตรงนี้แหละครับผมก็ดูใช่ไหมนี่หน้าตรงนี้หรือเปล่าอ่าเขาบอกว่า one more time ก็อีกอีกรอบหนึ่งใช่ไหมดูฮะแจกไปแล้วหรอหรือว่าแจกหลายรอบนะครับผมโอเคงั้นก็รอก็ได้หรือเราควรไป safe zone ดีวะก็ดูฮะ ผมประตูไม่อยากใช้เพราะว่าเราใช้ผลนี้อยู่นะครับผมฮะการทำคลิปนะครับผมอ่ารอได้ รอได้ยังไงครับผม <laughs> ยังไงคนในเซิร์ฟก็ภาษาอะไรไม่รู้ก็ดูฮะแปลไม่ออกเลยไม่รู้ว่าเขาแจกกันหรือยังนะครับผม <coughs> อ่าเขาบอก Hi let's go อ่า Hi let's go นะครับผม คือยังไงคือจะเริ่มแจกกันใช่ไหมเนี่ยคนดูฮะจะเริ่มแจกกันใช่ไหมครับผมเอาล่ะทุกคนอยู่ใน safe zone หรือยัง safe zone ที่ว่าผมว่าต้องเข้าไปในนั้นหรือเปล่าคนดูฮะผมว่าไม่ต้องเข้าไปในเออแมนชั่นหรือไม่ก็ปราสาทแน่ๆเลยคนดูฮะหรือไม่ก็เมือง port ที่เป็น safe zone นะครับผมใช่หรือเปล่าเนี่ยก็ถามนะผมอ่ะพวกเราอยู่ใน safe zone แล้วฮะผมว่าแล้วคุณเทียวคนดูฮะผมว่าเราต้องเข้าไปยัง safe zone นะครับผมแต่ผมน่าจะแจกได้ตรงนี้เพราะว่า มันแค่การแค่อยู่ใน safe zone เพราะว่าเอออันนั้นหรือเปล่าครับผมแบบไม่รู้อะคนดูฮะ let's go เหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นฮะเหลือหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมผมขอดูดิ โอเคครับผมก็ดูฮะกิจเกมเมอร์อยู่ใน safe zone แล้วเพราะงั้นผมขออนุญาต <laughs> ไป safe zone ก่อนไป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 หวังว่าจะทันนะครับผมฮะโอเค ถึง safe zone แล้วนะครับผม เพื่อของขวัญเพื่อผลปีศาจฟรีดูซิว่ายังไง มาฮะ ใครเนี่ยโอ้ทันพอดีเลย ผลปีศาจเอ่อของขวัญกำลังจะ drop นะครับผมไอ้ไม่บอกอย่างนั้นนะก็ดูฮะไหนอะ เว <laughs> พิมพ์ก่อน drop drop ไหนยังไม่เห็นมี drop เลยไหนครับแอดมินไหนครับในในของขวัญในของขวัญของพวกเราไหนอะไหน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 อะไม่มีว่ะคนดูฮะของขวัญอยู่ไหน ของขวัญ ฮึบอ่ามาแล้วเหรอโอเคสิบนาทีห้าทีเริ่มแล้วก็อยู่ safe zone ด้วยเอาโอเคคุณดูฮะเจอแล้วกล่องของขวัญครับผมขออนุญาตเปิดเลยอีกกล่องหนึ่ง ขออนุญาตเปิดต่ออีกกล่องหนึ่งเปิดต่อครับผมโอ้อีกกล่องได้ปะวะ เปิดได้สามเปิดได้สามกล่องครับผมโอ้นึกว่าจะเปิดได้มากกว่านี้แต่ว่าก็ได้ผล phoenix มานะครับผมก็ดูฮะ ใช่ไหม ทุกคนได้อะไรบ้างทุกคนได้อะไรกันบ้างเอ่ย ผลกากนะครับเลยคุณดูฮะใครได้ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแต่น้องๆนั้นติดเรียนหรือเปล่าตอนนี้นะฮะคุณดูฮะทุกคนได้เลยฉันได้นี่ด้วยแหละทุกคนเห็นหรือเปล่ากล่องเออผลปีศาจสปริง และก็เออ phoenix ทุกคนได้อะไรกัน บ้าเอ้ยฉันได้นี่อ่ะโอ้ก็ดีอยู่นะก็หลายล้านอยู่นะนายนายก็ถือดวงดีว่าแต่มีใครเอานี่ของฉันหรือเปล่าผล phoenix ใครเอาไหมจะไม่ได้ฉันเต็มแล้วอ่ะ มีใครหรือเปล่า ได้ผล phoenix อ่ะฉันเอาอ่ามีคนเอานะผมเสียดาย เอฟ ซี ไม่อยู่จะแจก เอฟ ซี ซะหน่อยนะครับผมก็ดูฮะเงาไปเลยพ่อหนุ่มขอบคุณนะไม่เป็นไรพวกไม่เป็นไรแล้วทีนี้ต้องทำไงต่อครับผมอ่าก็ว่าขอบคุณทุกคนที่มาเล่นกันมากๆนะอ่าอย่างน้อยก็มีแจกผลฟรีนะเขาดูฮะใช่ไหมอ่าโอเคครับผมไม่เป็นไรถึงแม้ไอ้มินจะโดนด่าเยอะก็เถอะนะครับผมใช่ไหมล่ะอย่างน้อยไอ้มินก็โดนด่าเยอะก็เถอะแต่ว่าก็เออก็มาเล่นอยู่นะครับผมประมาณนี้ เออ และส่วนของฟรีอีกมายจะเออ dropping on Christmas update ก็อ่าอย่าบอกว่ากิจกรรมนี้มีแค่นี้นะครับผมคุณดูฮะมา drop ผลปีศาจแค่นี้แล้วก็ค่อยรออัปเดตคริสต์มาสทีเดียวนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นอ้าวงั้นแปลว่าน้องๆที่เอ่อกำลังเรียนตอนนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็บอกว่าของที่เหลือก็ drop ในคริสต์มาสอัปเดตนะครับผมอ้าวน้อง ใครมาทันบ้างเนี่ยน้องเก้าโมงน้องจะเรียนกันอยู่ใช่ป่ะครับผมฮะมาดูคลิปนี้ตอนเย็นก็ก็น่าจะอดหรือเปล่าครับผมดูฮะก็ไว้คลิปแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแต่ทีนี้ก็ไปไปแล้วครับผมบ๊ายบายมาให้กิจกรรมร่วมกิจกรรมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเอ่อ เล่นผลนี้ต่อเลยนะครับผมบ๊ายบายฮะฉันได้ผลพระอ้าวมีคนได้ผลพระด้วยนะครับผมฮะดวงดีจังวะ